สวัสดีครับวันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับคณิตศาสตร์ป .3 คาบนี้นะครับเรายังอยู่ที่บทเกี่ยวกับเวลานะครับเรื่องของเวลานะครับคาบนี้เราจะมาดูว่าระยะเวลาที่เป็นชั่วโมงแล้วก็นาทีเนี่ยครับเราดูจากนาฬิกาได้ยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับสถานการณ์ตัวอย่างครับนิทิศ เดินทางออกจากโรงเรียนเวลา 16:15 น.ถึงบ้านเวลา 17:35 น.คำถามคือนะครับนิทิศเนี่ยนะครับใช้ระยะเวลาเดินทางออกจากโรงเรียนจนถึงบ้านเนี่ยกี่ชั่วโมงกี่นาทีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับ วิธีการคิดก็คือเราเริ่มต้นที่ 16:15 น.นะครับตอนออกจากโรงเรียนนะครับนิทิศก็มองดูนาฬิกาที่โรงเรียนนะครับ 16:15 น.นะครับบันทึกเวลาไว้ พอถึงบ้านนะครับนิทิศก็ดูนาฬิกาที่บ้านนะครับว่าที่บ้านนี้กี่โมงแล้วนะครับก็เป็น 17:35 น.ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าครบ1ชั่วโมงนะครับเข็มยาวเนี่ยนะครับครบ1รอบคือ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเข็มยาวตอนแรกอยู่ที่เลข3ถ้าครบ1รอบต้องอยู่ที่เลข3เหมือนเดิมแต่เนี่ยเลยเลข3ไปไกลเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าครบ1รอบหรืออยู่เลข3เหมือนเดิมนะครับ หน่วยของเวลานะครับเวลาเราเขียนบอกเวลาต้องได้15น.เหมือนเดิม15นาทีเหมือนเดิม นะครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้น 16:15 น.จนถึง 17:15 น.เนี่ยครบ1ชั่วโมงก่อน นะครับคราวนี้ ส่วนที่เหลืออีกจนถึง 17:35 น.นี่คือส่วนที่ไม่ครบชั่วโมงนะครับตรงนี้นะครับจาก15นาทีถึง35นาทีแสดงว่าเวลาผ่านไปอีก20นาที นั่นแสดงว่านิทิศเนี่ยนะครับใช้เวลาเดินทางจากบ้าน จากโรงเรียนถึงบ้านเนี่ย1ชั่วโมง20นาทีเห็นไหมครับ นักเรียนก็ดูได้จากเวลาตอนเริ่มต้นกับเวลาตอนสุดท้ายแล้วสามารถบอกเวลาเป็นชั่วโมงเป็นนาทีได้นะครับ โอเค ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ แม่เริ่มรีดผ้านะครับคุณแม่รีดผ้า ตอนเวลา 16:15 น.แม่รีดผ้าเสร็จเวลา 17:30 น.เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น 16:15 น.ถ้าครบชั่วโมงครับก็ต้องเป็น 17:15 น.หน่วยนาทีนี่เหมือนกันนี่ครบชั่วโมงแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับถ้าข้างหน้ายังเป็นเลขเดิมข้างหน้าเป็นเลข17เหมือนเดิมนะครับแสดงว่าไม่ครบชั่วโมงครับตรงนี้17เหมือนเดิม17เหมือนเดิมนะครับจาก15นาทีถึง30นาทีตรงนี้ใช้เวลา15นาทีเพราะฉะนั้น1ชั่วโมงกับ15นาทีก็แสดงว่าแม่รีดผ้าเนี่ยใช้เวลา1ชั่วโมง15นาทีนั่นเองนะครับ ลองดูครับถ้าให้นักเรียนเป็นคนบอกบ้างนะครับว่านิดเดินทาง ไปบ้านยายครับออกจากบ้านตอนกี่โมงครับดูนาฬิกาครับออกจากบ้านกี่โมง สมมุติว่าไปกลางวันนะเราคงไม่ค่อยเดินทางกลางคืนถ้าไม่ได้เดินทางไกลมากเนาะนะครับกลางวันนะครับ9นาฬิกากี่นาทีเอ่ยเข็มยาวชี้เลข6พอดี6 5 30 9นาฬิกา30นาทีนะครับออกจากบ้านตอนนี้ถึงบ้านยายครับ เข็มสั้นเกือบจะถึงเลข12แล้วยังเป็น11อยู่นะครับ11นาฬิกาเข็มยาวชี้เลข10 11นาฬิกา50นาที นะครับถามว่า ใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมงกี่นาที เริ่มออกจากบ้าน9นาฬิกา30นาที1ชั่วโมงผ่านไปหลักฝั่งนาฬิกาหรือฝั่งชั่วโมงเนี่ยนะครับต้องเพิ่ม1ชั่วโมงก็เป็น 10นาฬิกา30นาทีเหมือนเดิมนะครับตัวนาทีต้องเท่ากันถึงจะครบ1ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปอีก1ชั่วโมงครับจาก10ก็เป็น 11นาฬิกา30นาทีเห็นไหมครับ 11นาฬิกา30นาทียังไม่ถึงบ้านยายนะครับถึงบ้านยายตอน 11นาฬิกา50นาที นะครับ เพราะฉะนั้นจาก30นาทีไปจนถึง50นาทีช่วงตรงนี้20นาทีในส่วนที่ไม่เต็มชั่วโมง แสดงว่ามีชั่วโมงนะครับที่เต็ม2ชั่วโมงแล้วก็ที่ไม่เต็มชั่วโมงอยู่อีก20นาที แสดงว่านิดเดินทางไปบ้านยายใช้เวลา2ชั่วโมง20นาทีนะครับนักเรียนก็ใช้วิธีค่อยๆคิดไปทีละชั่วโมงแบบนี้ก็ได้นี่คือลักษณะแผนภาพเวลาลักษณะที่เป็นชั่วโมงแล้วก็นาทีให้นักเรียนเห็นภาพก่อน นะครับ โอเค ลองตอบคำถามต่อไปนี้ครับ ดนูไปเรียนพิเศษวันเสาร์เริ่มเรียนเวลา 8:30 น.ใช้ระยะเวลาเรียน2ชั่วโมง30นาทีถามว่าดนูเลิกเรียนพิเศษเวลาใด นะครับเพราะฉะนั้นการที่เวลาผ่านไปก็คือการบวกนั่นเองนักเรียนเอาเวลาเริ่มต้นนะครับ 8:30 น.ไปบวกกับเวลาที่ผ่านไปอีก2ชั่วโมง30นาที ซึ่งมีหน่วย2หน่วยนักเรียนต้องเขียนหน่วยไว้ข้างบนแบบนี้ด้วยนะครับว่ามีหน่วยนาทีกับหน่วยที่เป็นชั่วโมงหรือหน่วยของนาฬิกานะครับ เอานาทีบวกกันครับ30บวก30ได้60นะครับเอาฝั่งนาฬิกาบวกกัน8บวก2ได้10ซึ่งต้องระวังว่านะครับตัวนาทีเวลาเราเขียนบอกเวลาเนี่ยนะครับสมมุติเวลา 9:60 น.แบบนี้ไม่มี นะครับถ้าครบ60นาทีแปลว่าครบชั่วโมงนะครับต้องเอาไปให้เป็นเวลาชั่วโมงเสมอ60นาทีก็คือ1ชั่วโมงนะครับก็ต้องทดไปให้ฝั่งชั่วโมง1ชั่วโมงนะครับจาก10นาฬิกาก็เป็น11นาฬิกา60นาทีก็คือ00นั่นเองนะครับแสดงว่าดนูเนี่ยนะครับเลิกเรียนพิเศษตอน 11นาฬิกาตรงนะครับ 11นาฬิกาตรงก็คือครบ2ชั่วโมง30นาที นะครับ มนัสไปดูภาพยนตร์กับเพื่อน ระยะเวลาที่อยู่ในโรงภาพยนตร์1ชั่วโมง45นาทีหนังฉายครับดูภาพยนตร์คือไปดูหนังใช่ไหมหนังฉายชั่วโมง45นาที ถ้ามนัสออกจากโรงหนังเวลา 20:55 นาที จงหาว่ามนัสเข้าไป เวลาที่มนัสเข้าไปโรงภาพยนตร์ตอนกี่โมง โจทย์ให้หาเวลาที่มนัสเข้าโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นตอนนี้รู้เวลาตอนที่ออกมาใช่ไหมครับแล้วเรารู้ว่าอยู่ในนั้นกี่ชั่วโมงเราต้องเอาเวลาตอนออกมาเนี่ยเวลาตอนหลังลบด้วยระยะเวลาที่เราใช้เวลาไปก็จะได้เวลาตอนเริ่มต้นว่าตอนที่เราเข้าไป กี่โมงนะครับลองดูครับเราก็เอา 20:55 นาทีเป็นตัวตั้ง ลบด้วยเวลาที่เราดูหนังครับ1ชั่วโมง45นาทีเห็นไหมครับเวลามันมี2หน่วยนะครับหน่วยที่เป็นนาฬิกากับนาทีนะครับเราต้องเขียนหน่วยไว้ข้างบนด้วยนะครับตัวตั้งครับ 20:55 นาทีลบ1ชั่วโมง45นาทีในหน่วยชั่วโมงก็จะเอามาใส่ในช่องนาฬิกานะครับลบกันออกมาครับ55ลบ45ได้10เนาะ20ลบ1ได้19ตามนี้นะครับแสดงว่าเข้าไปดูภาพยนตร์เนี่ยนะครับตอน 19:10 นาที มองอีกแบบหนึ่งครับก็คือมองแบบย้อนเวลา นะครับเราออกมาจากโรงหนัง 2:55 หรือ 20:55 นาทีนะครับอยู่ในนั้น1ชั่วโมง45นาทีย้อนตัวชั่วโมงก่อน ถ้าย้อนกลับไป1ชั่วโมงนะครับตัวหน่วยนาฬิกาต้องลดลง1หน่วยใช่ไหมจาก20เหลือ19ตัวหน่วยนาทีต้องเท่าเดิมเพราะมันครบชั่วโมงพอดีก็จะเป็น 19:55 นาที นี่ย้อนมา1ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นย้อนอีก45นาทีครับ55ก็ลบไป45ก็จะได้ 19:10 นาทีนะครับก็ตอบครับมนัสเข้าไปในโรงภาพยนตร์เวลา 19:10 นาทีเห็นไหมครับวิธีคิดมี2วิธีวิธีแรกก็เอามาลบอีกวิธีหนึ่งก็มานั่งไล่ย้อนไทม์ไลน์ของเวลานะครับดูบนเส้นจำนวนเวลาได้นะครับ โอเค คราวนี้นะครับนักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของอักษรลองดูนะครับว่านักเรียนจะบอกระยะเวลาที่ใช้ทำกิจกรรมได้หรือเปล่านะครับ ข้อแรกครับว่ายน้ำครับเริ่มว่ายน้ำตอนกี่โมงนักเรียนก็ดูเวลานาฬิกานะครับ เริ่มว่ายน้ำกี่โมงครับ ชี้เลข1 1นาฬิกาคือตีหนึ่งเราคงไม่ว่ายน้ำตอนตีหนึ่งใช่ไหมครับลูกแปลกๆเนาะว่ายน้ำตอนตีหนึ่งว่ายได้เนาะแต่แปลกใช่ไหมครับสระว่ายน้ำส่วนใหญ่ก็ไม่เปิดด้วยใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะเป็นช่วงกลางวันเนาะกลางวันก็จะเป็น 13นาฬิกานะครับเข็มยาวชี้เลข4ก็20นาทีตอนเริ่มเนี่ยนะครับ 13:20 นาที นะครับตอนเลิกครับว่ายน้ำเสร็จตอนกี่โมงครับเข็มสั้นยังอยู่เลข2อยู่ยังไม่ถึงเลข3นะครับอยู่เลข2ก็บ่าย2หรือ 14นาฬิกา นะครับเข็มยาวเลข10ครับก็50นาที ถามว่าใช้เวลาว่ายน้ำเท่าไหร่นะครับมี2วิธีวิธีแรกคือเอาเวลามาลบกันเอาตอนเลิกนะครับลบตอนเริ่มนะครับเอา 14.50 นะครับก็ต้องเวลาลบกันมี2หน่วยนะครับนักเรียนก็เขียนหน่วยด้วยนะ หน่วยนาฬิกากับหน่วยนาที นะครับ 14:50 นาที ลบด้วยตอนเริ่มต้นครับ 13:20 นาที ขีดเส้นใต้นะครับ50ลบ20ได้30นะครับ14ลบ13ได้1ถูกไหมครับ14ลบ13ได้1นะครับ นี่คือเวลาที่ใช้ไปนะครับเพราะฉะนั้นใช้เวลาไป1ชั่วโมง30นาทีไม่ใช่ใช้เวลาไป1นาฬิกานะถ้าบอกว่าระยะเวลาที่ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับเวลาบอกระยะเวลาเราจะบอกเป็นชั่วโมงนะเราไม่บอกเป็นนาฬิกา การบอกเป็นนาฬิกาคือบอกเวลาว่าณขณะนั้นเวลาเท่าไหร่หรือตอนนู้นเวลาเท่าไหร่จะบอกเป็นนาฬิกาว่ากี่นาฬิกาแต่บอกระยะเวลาว่านานหรือไม่นานให้บอกเป็นชั่วโมงกับนาทีอย่างนี้ต้องตอบว่า1ชั่วโมง30นาที นะครับอันนี้ก็ว่ายน้ำนะครับใช้เวลา1ชั่วโมงนะครับ30นาทีครูเขียนเอียงขึ้นไปตรงนี้นิดนึงนะครับ30เขียนทับได้ไหมขอเขียนเอียงดีกว่านะครับเขียนทับแล้วมองยากนะครับ ครูเขียนเอียงขึ้นมาตรงนี้นะครับ30นาทีนะครับนี่คือใช้วิธีการลบนะครับก็ได้1ชั่วโมงกับอีก30นาที หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือใช้ไทม์ไลน์เนาะเริ่มต้นเนี่ย 13:20 นาที 13:20 นาที นะครับ ถ้าผ่านไป1ชั่วโมงครับผ่านไป1ชั่วโมง1ชั่วโมงตรงนี้ นะครับ หลักนาฬิกาต้องเพิ่มไป1หน่วยนะครับจาก13เป็น14ถูกไหมนะครับก็เป็น 14:20 นาที นะครับยังไม่เลิกว่ายน้ำครับเราเลิกว่ายน้ำตอน 14:50 20ไปถึง50ใช้เวลาอีก30นาที ตรงนี้คือเลิกว่ายน้ำครับ 14:50 นาทีตรงนี้อีก30นาทีเพราะฉะนั้นตอบ1ชั่วโมง30นาทีก็ได้เหมือนกันโดยใช้วิธีการมาไล่แบบนี้ได้เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็แล้วแต่นักเรียนถนัดนะครับนักเรียนก็สามารถเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งในการกลับไปทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนได้นะครับ ลองดูครับ อ่านหนังสือเริ่มอ่านตอนกี่โมง สมมุติอ่านหนังสือก่อนนอนแล้วกันเนาะวันนี้วันพรุ่งนี้วันหยุดวันนี้ก็เลยอ่านหนังสือก่อนนอน เริ่มอ่านตอน1ทุ่มส่วนใหญ่เราอ่านก่อนนอนก็กลางคืนแล้วนะครับเริ่มตอน1ทุ่มใช่ไหมครับ 19:30 นาทีเห็นไหมครับเข็มสั้นชี้เลข7 19 นาฬิกาเข็มยาวเลข6 30นาที 19.30 น. บางคนอาจจะตื่นมาอ่านตอนเช้าก็ได้นะแต่ครูสมมุติว่าเป็นตอนกลางคืนแล้วกันนะครับคำตอบที่ได้ก็เท่ากันแหละแล้วแต่นะครับ ลองดูนะครับตอนเลิกครับเลิกกี่โมงถ้าเป็นตอนกลางคืน เข็มสั้นเลยเลข8ยังไม่ถึงเลข9ยังเลข8อยู่ก็2ทุ่มอยู่นะครับ20 นาฬิกา กี่นาทีครับเข็มยาวเลยเลข9แล้ว9ก็45เนาะ45 46 47 48 48นาที ถ้าข้อนี้เลือกใช้วิธีการลบนะครับเอาเวลาตอนหลังครับเวลาก็ต้องเขียนนาฬิกาก่อน นาฬิกากับนาทีก่อน เอาเวลาตอนหลังครับ 20.48 เนี่ยก็ 20:48 นาทีลบด้วยตอนเริ่มต้น 19.30 นะครับ 19:30 นาทีลบกันลงมาครับ8ลบ0ได้8 4ลบ3ได้1 20ลบ19ได้1นี่คือคำตอบ เพราะฉะนั้นใช้เวลาอ่านหนังสือนะครับ ใช้เวลาอ่านหนังสือ นะครับ1ชั่วโมง 1ชั่วโมงนะครับ18นาทีนั่นเองนะครับ18นาที นะครับครูก็จะชอบใช้วิธีการลบนะโดยส่วนตัวครูชอบใช้วิธีการลบเพราะว่ามันทำได้เร็วนะครับมันตั้งปุ๊บทำได้เร็วใช้พื้นที่น้อยไม่ต้องใช้พื้นที่กระดาษเยอะนะครับก็ตั้งแล้วก็ลบได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนลองไปฝึกทำข้อที่เหลือในหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดมาก่อนครูได้เลยนะครับข้อไหนที่ยังไม่ทำคราวหน้าเรามาดูไปพร้อมกับครูนะครับแล้วนักเรียนก็ฝึกทำนะครับแล้วบอกระยะเวลาเป็นชั่วโมงแล้วก็เป็นนาทีนะครับแล้วก็ระวังว่าเวลาบอกระยะเวลาไม่ได้บอกเป็นนาฬิกาบอกเป็นชั่วโมงนะครับสำหรับคาบนี้ครูย้ำไว้เท่านี้นะครับฝากนักเรียนกลับไปฝึกด้วยคาบหน้าเจอกันครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education